คืนกลับมาที่ฮายาชิ เปิดเกมขึ้นมาไม่ดีแล้วครับอสุบระมงดักได้เอาละครับเอริกลีมาเอริกลากจี้เข้าหาก่อนครับ เอริกสับลอก แล้วไหลย้อนคืนกลับมา วัดอะธีรทรง้างแล้วก็ขอลองซัดหน่อยบอลฉลับแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห วันสุดท้ายที่จะเป็นแชมป์เจลีกธีรทรซัดโชว์ซะเลยครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสขึ้นนำเอฟซีโตเกียว1-0
โอ้นี่ลูกที่ 3 ของธีราทรบุญมาทันในซีซั่นนี้กับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับเนี่ยแหละครับแผนที่ ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆนะครับของอันเกปอสเซโคคูคือให้ธีราทรเป็น fake side back ครับขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้นครับโอ้ยิงลูกนี้มีโชคและมีฝีมือด้วยครับธีราทรบุญมาทันเนี่ยครับเล่นตรงกลางมากขึ้นนะครับซ้ายของธีราทรครับยิงฉลับแล้วโอ้โหบอลโค้งเป็นใจทุกอย่างครับ1-0เลยครับมารินอสนำ FC โตเกียวแบบนี้เงื่อนไขในการคว้าแชมป์นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างสดใสเลยครับ
โอ้โหกำลังจะเป็นคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกแบบยิงในนัดปิดฤดูกาลซัด